ชุมชนรวมใจให้แข็งแกร่ง รอยย้อนบ้านเราและไม่สิ้นแวว จับมือข้าวไปด้วยกัน
จังหวัดระยอง โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดระยอง และเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดระยอง จัดมหกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้สโลแกน Stop Drug Start Power สร้างพลังไทย หยุดภัยยาเสพติด มีการเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด โดยนักเรียนจากโรงเรียนบ้านชากมหาด อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดระยอง ทั้ง แปด อำเภอ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ผู้นำชุมชนและประชาชน ร่วมเดินขบวนอย่างคับคั่ง
ถ้าอาหารมีประโยชน์ ชีวิตยิ่งไป
โดยในงาน นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง มอบหมายให้นายเรืองฤทธิ์ประกอบธรรม ปลัดจังหวัดระยองเป็นประธานในการเปิดงาน และมีแขกผู้มีเกียรติร่วมงานอาทิเช่น นายวิจิตร พาพลงาม นายอำเภอบ้านค่าย นายฉัตรชัยกลีบมะลิ พัฒนาการจังหวัดระยอง ดอกเตอร์จตุรงค์วงศ์สุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางบุตร ผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาชุมชน และพัฒนาการอำเภอทุกท่าน นายถวิล ผุดกระจ่าง ประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดระยอง ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้ง
หน้าที่ในการดำเนินงานในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
ประธานเปิดกลวยถวายเครื่องราชสักการะและนำร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี พร้อมทั้งอ่านสารและนำกล่าวปฏิญาณตนประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านยาเสพติด
แค่ไม่ยอม
ครับ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรตินะครับที่รับมอบหมาย
ไปยาเสพติดอันละสั้น
นอกจากนี้ประธานได้มอบเกียรติบัตรแก่เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดระยองและเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนที่มีผลงานดีเด่นในการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และที่ขาดไม่ได้คือกิจกรรมการแสดงและกีฬาพื้นบ้านที่สนุกสนานสร้างความรักความสามัคคีให้แก่เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดระยอง
มาดิ เร็ว โอ้ยโอ้ยรับใส่มือสิรับใส่มือต้องรับใส่มือแล้วมาใส่วางนี้ เนี่ยรับใส่มือแล้ววางแบบเขาเนี่ย ท่านรองนะท่านรอง
พิชิตภัยยาเสพติดที่นี่
กิจกรรมในครั้งนี้สำเร็จได้เพราะความรักความสามัคคีของเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดระยอง และพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงห่วงใยประชาชนชาวไทยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจ